สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมก็กลับมาสถานที่แห่งนี้อีกแล้วนะครับ นี่คือวัดบ้านย่อเหนือนะครับผม จะพาทุกท่านมาชมความสวยงาม ของวัดนะครับ ที่จริงผมก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ มาทีไรก็ประทับใจทุกที ก่อนอื่นผมก็ฝากทางช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ชื่อช่องมงคล วงค์สุวรรณ ชื่อเดียวกันกับช่อง Facebook เลยครับ เข้าไปดูเข้าไปติดตามดูนะครับ ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ผมลงไว้ ช่วยเข้าไปดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลับมาถึงจะมาลดน้ำมนต์นะครับ พาไปเที่ยวด้านนอกก่อนนะครับ ไปชมอะไรใหม่ๆอีก มาด้านนี้ก็สวยงามนะครับ นี่ด้านนอกบริเวณด้านนี้ ส่วนใหญ่คนก็จะมาถ่ายรูปกันจุดตรงนี้นะครับ นี่ มาดูด้านนอกกันนะครับ นี่บริเวณนี้คนก็จะมาถ่ายรูปเยอะนะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะมีคนเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดคนจะเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ มาทีไรก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทุกทีนะครับ นี่มาครั้งที่4แล้ว ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เขาก็ ทำการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆนะครับ นี่ดังพญานาค 2-3 ตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเพิ่งสร้างเสร็จนะครับ นี่เราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประตูทางเข้าอีกด้านข้างหน้านะครับ ประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับ สำหรับผมไปเข้าด้านหลังนะครับ ทางเมื่อกี้นี้เพราะจะมีที่จอดรถนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะไม่มีที่จอดรถ ส่วนใหญ่คนก็จะเข้า คนใหญ่คนจะไม่เข้าทางนี้นะครับเขาจะไปเข้าด้านหลัง สวยงามไหมครับ นี่ ในถ้ำเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปในถ้ำนะครับ ไปดู ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ เข้ามาผมก็จะมากราบไหว้ขอพรอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ แล้วก็กลับออกไปครับ ออกไปที่เดิม พวกธงพวกอะไรพวก
พวกโคมไฟต่าง
ต่างๆเขาก็จะทำขึ้นมาใหม่นะครับ ไปเข้าไปในถ้ำกัน ผมจะเรียกถ้ำนะครับ เพราะที่นี่ไม่ต่างอะไรกับถ้ำนะครับเขาก็ เป็นถ้ำ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนก็ไม่ได้เยอะแยะขนาดนี้ ทุกวันนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ ผมมาทีนี้ก็เที่ยวนี้ก็ เปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลง มีการเสริมเติมแต่งนะครับ สวยเหมือนเดิมครับ นี่ก็มากราบไหว้ขอพร คนส่วนใหญ่เขาจะเข้ามาตรงนี้นะครับ มากราบไหว้ขอพรกันอยู่ตรงนี้ นี่ถ้าใครอยากไปรดน้ำมนต์ก็ไปด้านนอกนะครับ อย่างเช่นโคมไฟตรงนี้นะครับ นี่เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงทำสวยงามมากเลย บายกลับบ้านแล้วเที่ยวชมเสร็จแล้ว
มีตัวอะไรบอลหนู
ไหน วาย วางตัวนั้น มาโต้กลับบ้านเรา ทำบุญเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ